สวัสดีครับ เรือน้อย banana boat นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงการตั้งค่าของโปรแกรม Chia นะครับทำให้ได้ผลลัพธ์ที่เร็วขึ้น ขั้นแรกนะครับ ให้เข้าไปที่เว็บไซต์ chiajiva.app นะครับ ที่เอาไว้สำหรับไปใส่ค่าในโปรแกรม Chia นะครับ ซึ่งโปรแกรม Chia นั้นเราเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ ก็จะเลือกตรง connect to other file นะครับ จากนั้น ก็จะเอาตัวเลข ตรงที่มีจำนวนบล็อกเยอะๆครับ เอาไปใส่ ซึ่งแต่ถ้าว่าจะเอาทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ ดูก่อนนะว่าจะอันไหนมันเยอะ ลองเอาอันนี้ก่อนละกัน แล้วก็ใส่พอร์ตข้างหลังนะครับ 8444 ครับ ลองเอาตัวที่2ซึ่งตัวเลขตรงนี้ทั้งหมดนะครับ ทั้งหลายบรรทัดก็เอาไปได้หมดเลยนะครับ ยกเว้นบรรทัดแรกนะครับ เพราะว่าบรรทัดแรกอ่ะมันจะเขียนว่า local นะครับ ซึ่งมันไม่มีตัวเลขบล็อกให้ ก็เลยเอาไปใส่ไม่ได้ เจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
อย่าลืม Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ